สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะครูฟังมีสื่อการสอนน่าสนใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนมาฝากเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ธงอาเซียนธงอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง รวงข้าวรวงข้าวสีเหลือง สิบต้นมามัดรวมกัน ธงอาเซียนมีอยู่สี่สี สีน้ำเงินคือสันติภาพและเสถียรภาพ สีแดงคือความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง ธงอาเซียนนั้นมีสิบประเทศร่วมกัน
ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักธงอาเซียนกันก่อนเลยค่ะธงอาเซียนนะคะประกอบด้วยสี่สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินเป็นสีแรกหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีที่สองก็คือสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีที่สามคือสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าส่วนสีสุดท้ายก็คือสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ต่อไปนะคะครูฟังจะพาเด็กๆไปรู้จักตราสัญลักษณ์อาเซียนกันค่ะเป็นรูปต้นข้าวสีเหลืองจำนวนสิบต้นที่มัดรวมกันไว้นะคะหมายถึงประเทศสมาชิกที่รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจำนวนสิบประเทศค่ะ ซึ่งสิบประเทศก็คือบรูไนดารุสลาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนามค่ะ ต่อไปเป็นคำขวัญอาเซียน นั่นก็คือ หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง เอกลักษณ์ หนึ่ง ประชาคม คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้วันนี้เสนอคำว่า เมียนมา มีตัว M Y A N M A R อ่านว่า เมียนมา แปลว่าประเทศเมียนมา งานศิลปะสร้างสรรค์วันนี้เราไปประดิษฐ์ธงอาเซียนกันค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีดินสอสี กรรไกร หลอดดูดน้ำ ใบงาน และกาวค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำใบงานมาระบายสีธงอาเซียนให้สวยงามก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดรูปธงอาเซียนตามแบบของคุณครูเลยนะคะ แล้วใช้กาวทาลงบริเวณขอบกระดาษที่เราเหลือพื้นที่ไว้นะคะ จากนั้นให้นำหลอดดูดน้ำที่เราเตรียมไว้แปะลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เพียงแค่นี้เราก็จะได้รูปธงอาเซียนสวยๆกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมคะ อย่าลืมทำใบงานทำกิจกรรม ส่งภาพสวยๆมาฝากคุณครูฟางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ